สวัสดีครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับ มีทั้งแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับ สนใจติดต่อที่ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม ได้นะครับ หลักสูตรก็โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะครับ หลักสูตร หก เดือนเรียนทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงสามโมงครึ่งนะครับ แล้วก็หลักสูตรสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานแล้วนะ ก็คือเรื่องของการพยากรณ์นะครับ ก็หลักสูตร หก เดือนเช่นเดียวกัน ทุกวันอาทิตย์ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมีทั้งแบบเข้ามาเรียนในห้องได้ และ สำหรับท่านที่ยังไม่สะดวกสามารถติดตามเรียนทางออนไลน์ได้นะครับ สนใจติดต่อไว้นะครับ ชั้นเรียนก็อยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ สำนักงานใหญ่วัดราชนัดดารามนะครับ ก็ตรงโลหะปราสาท นะครับ ตรงผ่านฟ้านะครับ สนใจมาเรียนได้สอนโดยท่านอาจารย์วิทูรบุญชัยศรี อุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ ก็ท่านนายกสมาคมก็คือท่านอาจารย์พินโยพงษ์เจริญนะครับ แล้วก็ผมอาจารย์ตั๋งจั๋งหนับก็เป็นผู้ช่วยสอนนะก็มา เรียกว่ามา ร่วมเรียนกันนะ ใครที่ถูกใจสไตล์การพยากรณ์นะครับของผมนะครับ ก็สามารถเข้ามาศึกษาแนวทางโหราศาสตร์ไทยได้นะครับ แล้วก็เรียนจบสามารถมีใบประกาศ รับรองจากทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้ด้วยนะครับ นี่ก็ อันนี้ก็รูปภาพผลงานของคอร์สที่เปิดไปแล้วนะครับ รุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับ ก็ ติดตามได้นะครับ ใครสะดวกมาชั้นเรียนได้สถานการณ์ตอนนี้เริ่มดีขึ้นก็ มาได้ ส่วนใครที่ยังไม่สะดวก หรือสะดวกทางออนไลน์อย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ ค่าเรียนก็ แปดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับนะหลักสูตร หก เดือนนะ แปดร้อย บาทต่อเดือนก็ครบคอร์สก็ สี่พันแปดร้อย บาทครับนะทั้งสองเลยใครที่เขาเรียกว่ายังไม่มั่นใจก็มาเรียนตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับ มาเรียนตั้งแต่เบื้องต้นแล้วก็เราก็จะสอนให้แบบเขาเรียกว่าตั้งแต่พื้นฐานกันไปเลยทีเดียวนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ คลิปนี้ดวงโชคลาภวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ดวงรายปักษ์ครับ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะ ชาวลัคนาราศีกุม และถ้าเกิดอยากจะร่วมเป็นผู้มีพระคุณนะครับ เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟก็เลขข้างล่างเลยนะครับ เลขที่บัญชีข้างล่างเลย จะเป็นพระคุณอย่างสูง ชาวลัคนาราศีกุมนะ ณระราศีนี่นะครับ จะบอกว่าวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยลัคนาเวลาประสงค์ก็คือ สิบหกนาฬิกาของวันที่หนึ่งตุลา อยู่ที่ราศีกุมเลยนะดูดีเลยทีเดียวนะครับหนึ่งตุลาคมเป็นวันศุกร์ครับ หนึ่งตุลาคมเป็นวันศุกร์งั้น ยังเป็นเกษตรอยู่ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายไปราศีพิจิกเนี่ยวันที่สาม นะสามตุลาฉะนั้นวันที่หนึ่งตุลา ดาวศุกร์ยังเป็นเกษตรแล้วก็ตรีโกณอ่ะอยู่ในภพเขาเรียกว่าตรีโกณถึงลัคนะถือว่าสวยงามนะเรียกว่าถึงลัคนาแล้วลัคแล้วลัคนาเวลาประสงค์เนี่ยสิบหกนาฬิกาเนี่ยหรือสี่โมงเย็นเนี่ยเขาอยู่นวางลูกที่หนึ่งนะอยู่นวางลูกที่หนึ่งซึ่งนวางลูกที่หนึ่งก็คือเป็นนวางของดาวศุกร์ด้วย ฉะนั้นสวยงาม ดาวศุกร์มาสวยจริงๆสำหรับวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะพระจันทร์ก็เป็นเกษตรนะครับถือว่าสวยงามนะดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน นะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ภพที่สี่ก็ถือว่าสวยงามนะครับอ่ะดาวพฤหัสถึงแม้ว่าจะ ถอยหลังเข้าไปภพวินาศแล้วก็จริงนะแต่ก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรเนื่องจากดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นเกษตรนะแบบนี้ก็ถือว่าเขาเรียกว่าดาวพฤหัสเป็นดาวการเงิน เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ไปอยู่ในเรือนวินาศนะวินาศแต่ดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นเกษตร นะก็ถือว่าดีครับแล้วก็และดาวเสาร์กับพฤหัสเนี่ยก็ส่งกระแสถึงดาวราหู อ่าด้วยตรีโกณธาตุไงมังกรธาตุดิน พฤษภธาตุดิน กันธาตุดินเห็นไหม เขาโคจรถึงกันอ่าพระอาทิตย์ก็โคจรถึงพฤหัส ราหู ก็ทำมุมกับพระอังคารนะถึงพระพุธสวยงามนะครับเด่นสุดคือดาวพระศุกร์นะครับรองลงมาก็คือ ดาวที่เป็นเขาเรียกว่าดาวสีประจำวันนะครับวันศุกร์นะบริวารอายุเดชสีสีก็คือดาวอังคารครับ ดาวอังคารนะก็ใช้ได้นะดาวอังคารก็เป็นมหาจักรซะด้วยนะครับอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระพุธ เพราะว่าเขาพักองศาอยู่นะแล้วก็พฤหัสครับ เนี่ย เขาเรียกว่าโชคลาภสำหรับชาวลัคนาราศีกุมบอกโอ้โหดาวการเงิน ตกวินาศดาวโลกดาวโชคลาภตกวินาศมันจะมีโชคมันจะได้ลาภหรืออาจารย์ มันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเห็นไหมดาวเสาร์เขารองรับอยู่เป็นเกษตรเสาร์เป็นแบ็คอยู่ข้างหลังนะถือว่าค่อนข้างโอเคนะอย่าอย่าไปกลัวและเพิ่งเขาเพิ่งย้ายเขาย้ายตั้งแต่ยี่สิบแปดกันยาย้ายเข้ามาในวันที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่ายังยังมีอาการอยู่นะเป็นดาวมีอาการฉะนั้นเนี่ยพฤหัสพุธศุกร์อังคารถือว่าสวยงามทีนี้ดาวศุกร์อ่ะดูดีครับ ดาวศุกร์เด่นที่สุดเพราะว่าเนี่ยลัคนาของท่านเป็นราศีกุม ณวางเนี่ยลัคนาที่ เวลาพูดง่ายๆ หนึ่งตุลาเด็กที่เกิดเวลาสี่โมงเย็นหรือ สิบหกนาฬิกาก็จะเป็นคนลัคนาราศีกุม เอาง่ายๆเลยเนี่ยฉะนั้น เวลาประสงค์เนี่ยมันเป็นเวลาที่เป็นเวลาลัคนาของท่านนะและเขาเพิ่งเข้าเป็นนวางลูกแรกก็เป็นนวางของดาวศุกร์ แล้ววันที่หนึ่งตุลาก็เป็นวันศุกร์อีกอ่ะ เนี่ยมันและดาวศุกร์ก็เป็นเกษตรเออฉะนั้นสามต่อนะครับเรียกว่า ตอกย้ำเน้นๆไปที่ดาวพระศุกร์ฉะนั้นดาวพระศุกร์เด่นสุดก็สามารถที่จะเขาเรียกว่า ตามไปได้นะถึงแม้ว่าเรื่องของโชคลาภจะไม่เด่น นะจะไม่เด่นกว่าคนอื่นเขาแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะถือว่า มี มีจังหวะดวงอ่ะเพราะว่า เวลาประสงค์เนี่ยมันมาอยู่ที่ลัคนาท่านเลยเนาะและดาวประจำตัวของราหูเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในมุมที่ดีนะครับอ่ะ ทีนี้ว่าในเรื่องดวงนะ ดวงเนี่ยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมพฤหัสตกวินาศมันจะเป็นยังไงไม่เสียหายไหมไม่เลยเป็นช่วงเวลาของการคิด นะเป็นช่วงเวลาของการคิดอ่านทำอะไรก็ตามใช้สมาธิ นะวางแผนครับเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงของการวางแผนเพราะอะไร เขามาอยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกันยาแล้วเดี๋ยววันที่แปดพฤศจิกายนเขาก็กลับไปทับลัคนาของท่านแล้วคราวนี้แหละมา มาครั้งนี้คือมาจริง เข้าใจไหม มาครั้งที่แล้วก็ตั้งแต่เดือนมีนาครั้งที่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามาแบบชิมลาง อ่าเหมือนกับ จองบ้านไว้ <laughs> จองบ้านไว้เข้าไปดูบ้านตัวอย่างก่อน แล้วเขา เขาเขาเรียกว่าถอยกลับไปไปถอนเงินพอถอนเงินกลับมาทีนี้วางดาวเข้าอยู่เลยเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะฉะนั้นดาวพฤหัสถอยมาช่วงนี้อย่าไปกลัว ยี่สิบแปดกันยาถึงแปดพฤศจิกานะเดือนกว่าเดือนกับอีกสิบวันนะเดือนกับอีกสิบวันฉะนั้นสบายมากนะ แล้วก็การที่ว่าถอยไปอยู่ภพวินาศไม่ได้เสียหายอะไรนะเพราะว่าอะไรเสาเขามั่นคงเป็นแบ็คอยู่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการคิดอ่านวางแผนสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคิดจะทำอะไรโครงการต่างๆเป้าหมายชีวิต เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการคิดทบทวนวางแผนตั้งมั่นมุ่งมั่นที่จะทำ แล้วก็ลุยต่อ นะแปดพฤศจิกายนลุยต่อไปนะจนถึงปีหกห้าปีหกห้าเดี๋ยวดาวพฤหัสเนี่ยจะขยับเข้าไปในราศีมีนทีนี้แหละดาวการเงินเป็นเกษตรมีโอกาสครับที่จะประสบผลสำเร็จและร่ำรวยนะฉะนั้นเดือนนี้อย่าใช้เวลาให้มันเสียประโยชน์ อ่าที่ว่าดาวพฤหัสตกวินาศอย่าไปกลัวอย่าไปท้ออย่าไปอะไรนะฟัง คำทำนาย หลายรูปแบบ บ้างก็ว่าดีบ้างก็ว่าไม่ดี เอาเป็นว่าแบบนี้แล้วกันมันเป็นช่วงจังหวะของกลับมาคิดทบทวนกลับมาวางแผนกลับมาตั้งเป้าหมายคือบางคนทำอะไรทำไปเรื่อยเพราะอะไรชาวลัคนาราศีกุมเป็นธาตุลมนะธาตุลมเนี่ยมันคิดไวอ่านไวหัวไวทำอะไรก็ปึ๊บปับปึ๊บปับเหมือนลมอ่ะไม่อยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้แล้วดาวประจำตัวก็เป็นดาวราหูอีก ดาวราหูนี่ก็นักเลงอ่ะเข้าใจไหมใจร้อนนะทำอะไรแบบ กล้าเสี่ยงกล้าตาย นะชาวลัคนาราศีกุมนะดาวราหูเนี่ยคือดาวประจำตัวก็เป็นดาวธาตุลมราศีก็เป็นราศีธาตุลมอ่าฉะนั้นทำอะไรคิดไวทำไว ลุยไปข้างหน้าอย่างเดียวเนี่ยลักษณะนั้นแต่ช่วงนี้แหละ เป็นช่วงที่อ่าจะทำอะไร ก็กลับมาคิดกลับมาวางแผนกลับมาตั้งหลักกลับไปหาผู้สนับสนุน ดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นมั่นคง ดาวเสาร์เป็นดาวคู่มิตรกับดาวราหูของท่านฉะนั้น เนี่ย ความช้าความหนักแน่นของดาวเสาร์เนี่ยจะทำให้ท่านเนี่ยไปได้อย่างดีนะ ราหูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นธาตุลมนะรวดเร็วรุนแรงดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟนะแต่เป็นไฟแบบไฟสุมขอนน่ะนะไฟไหม้ฟืนน่ะไฟไหม้ถ่านน่ะเป็นไฟที่อยู่ในก้อนถ่านน่ะ ฉะนั้น เขาเรียกว่าพอได้กำลังจากไฟแบบนี้ลมมันทำให้พัดแรงมันทำให้เกิดเขาเรียกว่าพลังงานอันมหาศาล นะครับฉะนั้นเนี่ย การที่ดาวพฤหัสดาวการเงินและดาวโชคลาภมา เขาเรียกว่าปริวัติกับดาวเสาร์เนี่ยนะเขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีครับในการทำอะไรต่างๆนานาที่ดีดาวศุกร์เองก็เข้ามาเรือนการงานเห็นไหมดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำราศีพิจิกมิได้เสียหายอะไรถือว่าดีนะครับอย่าไปมองว่ามันเป็นประนะเป็นประเป็นนิดเป็นอะไรโอ้โหไม่เท่าไหร่ คืออันนี้เขาเรียกว่าดาวถูกธาตุดาวถูกธาตุก็มีความ เข้มแข็งแข็งแรงไม่ต่างจากดาวเกษตรเลยนะครับเพียงแต่ว่า เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช้กันอะดาวธาตุอะเขาเรียกดวงธาตุนะงั้นธาตุเนี่ยสำคัญมากในโหราศาสตร์นะครับธาตุดีไว้ก่อนถือว่าโอเคนะเห็นไหมดาวพฤหัสเป็นดาวธาตุดินอยู่ในมังกรธาตุดินก็ถือว่าสวยงาม นะ ถือว่าโอเคเลย นะครับนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมก็เป็นจังหวะนะวางแผนตั้งมั่นตั้งเป้าหมายแล้วพฤศจิกาเป็นเวลาที่ เรียกว่าม้าออกจากซองลุยได้เต็มที่นะและดวงชะตาของท่านจะดีไปอีกปีกว่าๆนะกุมเนี่ยได้เปรียบ ก็เรียกว่ามีอยู่ช่วงต้นปีที่ต้นปีเนี้ยเท่านั้นแหละที่มัน drop ลงจริงๆดีมาสองปีแล้วแล้วมาต้นปีนี้ drop ลงหน่อยและเดี๋ยวปลายปีนี้ลุยต่อยาวไปจนถึงปีหน้าเผลอๆอีกปีครึ่งด้วยซ้ำนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมก็ประมาณนี้นะครับทั้งเกี่ยวกับว่าตัวเลขแห่งโชคลาภแล้วก็ดวงดาวลักษณะ เนี่ยตัวเองเนี่ยเห็นไหมดาวอยู่ภพมรณะเยอะๆเนี่ยก็คือเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะเข้าเรือนวินาศนะก็ตั้งหลักตั้งมั่นเดี๋ยวมันจะดีแล้วครับเดี๋ยวดาวจะกระจายตัวเรียงกันเข้ามาในภพสุภะความรุ่งเรืองภพกัมมะการงานลาภะเนี่ยเดี๋ยวก็จะโอเค นะไม่ต้องกลัวสำหรับชาวลัคนาราศีกุมครับคลิปนี้ประมาณนี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาถ้าสนใจร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนรายการก็ได้นี่ทางนี้เลยนะครับทางเลขที่บัญชีข้างล่างนี้เลยครับขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนา มหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาสและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ